สวัสดีครับ ผมจ่ามอสนะครับ Devil May Cry ห้า ตอนที่สาม สิบห้า มิถุนา หก โมงยี่สิบหก
I think we should split into two groups.
นาที ฉันว่าเรา ควรแยกออกเป็นสองกลุ่มนะ
And cover more ground. Good idea.
กระจายพื้นที่ งั้นสิ เห็นด้วย
Behold, my genius.
ดูนี่สิ โคตรเฟี้ยวเลยอ่าอ่าอ่า
Cash first.
จ่ายก่อน
All the materials I collected for your little pet projects don't count for anything.
วัตถุดิบ ทั้งหมดฉันก็หามา ให้ ยังจะคิดตังค์อีกเห รอ
My brilliant badass work is worth every dime, you know it.
สิ่งประดิษฐ์ ของฉันน่ะ โคตรเจ๋งคุ้มค่า ทุกสตางค์ แน่นอน
Well, your quality control sucks ass, and you know that.
ก็งานของ เธอน่ะ มันเกรดต่ำจะตาย
Or maybe don't let the demon smack you around so much.
หรือจะปล่อยให้นายโดนปีศาจกระทืบเลย
Whatever.
ช่างมันเถอะ
Hmm. I am truly gifted.
ดูยัง ไงนี่มันก็พรสวรรค์
<laughs> It's a work of art.
ชัดๆ มันคือศิลปะ <laughs>
Oh, so you're an artist now, huh?
งั้นนี่เจ๊ก็
Yes, I am.
เป็น ศิลปินสินะ
Got any questions, little chicken?
ก็ใช่ไง มีปัญหาอะไรไหมไอ้ลูกเจี๊ยบ
My grandmother was called the forty-five caliber virtuoso,
ยายของฉันมีฉายาว่าจุดสี่ห้าคาลิเบอร์
legendary gunsmith. I hope to be like her someday, an artist
วัวทุกโซ่ สักวันหนึ่งฉัน ต้องเป็นแบบยายให้ได้ทั้ง
and a lethal artisan.
ศิลปินและช่างทำอาวุธ
Everything I create is art,
ทุกอย่างที่ฉันสร้าง คือศิลปะ
whether it's a gun,
ไม่ว่าจะเป็นปืน
steel pot,
หรือว่าหม้อตุ๋น
art.
ไว้ต้มนกกิน
Hmm. Any more questions?
สงสัยอะไรอีกไหมหือ
Huh? Little chickie.
ไอ้ลูกเจี๊ยบ <laughs>
I'll take my leave now.
ฉันขอตัวก่อนแล้วกัน
And if I don't see you along the way,
ถ้าหากเราไม่เจอกันระหว่างทาง
I'll see you at the bottom of the Qliphoth.
ก็เจอกันที่รากของไพฟอสได้
Sure.
ได้เลย
What are you gonna do?
แล้วจะเธอแล้วเธอจะทำอะไรต่อ
I gotta shake the cobwebs out.
ก็อาจจะไป
I'll let you know.
ปัดหยาบ
Hey, you got any more questions? Better ask it now.
แล้วจะถามอะไรอีกไหม
I can't read minds.
อย่าให้ฉันต้องอ่านใจนะ
Ooh, well, yeah.
ตามนั้นแหละ โอเค ปรับแต่งไหม หรือว่ายังยังนะฮะ เริ่มเลย
All right, move out.
เอาละ ไปแล้วนะ <laughs>
So much for teamwork.
โคตรทีมเวิร์กเลยว่ะ <laughs> เอาละ เราต้องโดด โดด โดดสิ <laughs> โดดแล้วเลย อย่างนี้ไง อ้าว ค้างคาวเหรอ ไฮโลแบท <laughs> นี่ต้องยิงต้องยิงแล้วก็กระโดดไม่ได้วะไม่สูงพอ นี่ก็ต้องดึงมันลงมา นี่ เรียบร้อยไปหนึ่ง อะไรเอ่ย โคตรน่ารำคาญ <laughs> ดึงมานี่ฟันฟัน กระโดดตามมันนะ ฟันต่อฮะ เรียบร้อยเฮ้ยเอ้ย ดึงมานี่เรียบร้อยซะ นี่ฟาดฟาดไปเรื่อยๆเรียบร้อย เฮ้ย มีอะไรเอ่ยกรีนออฟ โอเค ไปโดดต่อ อ่านี่ไง เล็ง แล้วก็ ใช้สลิงโหนไป
Think I'll handle the closer one first.
ต้องจัดการต้นใกล้ๆนี่ก่อน
Gotta start somewhere.
คงต้องเริ่มจากที่ไหนสักที่หนึ่ง มันก็มาโดดตรงนี้ สลิง ปึ๊บมานี่ อะไรมาเอ่ย ตัวนี้ จำชื่อไม่ค่อยได้หรอกฮะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบ นี่นี่นี่ เรียบร้อย เฮ้ยยังไม่ตาย โอ้ยโอ้ยมาทั้งบินมาทั้งไอ้นี่เลยเว้ย มานี่ หนึ่งสองแล้วก็นี่ ดึงมานี่ ดึงมาอีกนี่นี่ ยิงยิงเข้าไป เรียบร้อยไหมยังใช่ไหม เรียบร้อยซะเหลือไอ้พวกเคียวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมีไอ้นี่ด้วย นี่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  โอ้ย อืมเป็นไง เฮ้ยเฮ้ยหลบเกือบโดนดึงมานี่ก่อน รัวซะ เออเป็นไง ไว้นี่ดึงไม่ได้ ยังไม่เป็นไรใช่ไหม โอ้ ลุยเบงเกอร์พังเลยถ้าบล็อกเฮ้ยหลบ เรียบร้อย นี่เราก็ โหนต่อ มาอีกไหม โอเค ยังไม่มี แล้วเราก็ข้ามต่อ ไป ห้า ต้องเข้าไปในท่อนี่เหรอไคลฟอส
So this Qliphoth. Screw it. I'm taking this fucking thing down.
ช่างมันสิ ฉันจะโค่นแม่งให้หมดเลย <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่ อ๋อ อยู่นี่ เออ ได้ยินเสียงวีนะ โอเค มาบนนี้ ไม่ได้ เราต้องทำไง กระโดดเหรอ เดี๋ยวก่อน มาเก็บเลดออฟก่อน จะได้มีไปอัปเกรดเยอะๆ โอเค เราต้อง ไม่ใช่ กระโดดก็ไม่ได้ โอเค เราต้องยิง มันจะหายได้ไหมได้ใช่ไหม เติมเข้าไป แล้วก็โหน แล้วก็โหน โอ้โห ต้องยิง ยิงก่อนแล้วค่อยโหน พยายามอย่าให้ร่วง โอ้โห นี่คงไม่มีอะไรแล้ว เข้าไปที่ท่อระบายน้ำ เอาโอเค อันนี้ไม่ต้องยิง เรียบร้อย วัน
Great. Now the roots are in my
เยี่ยม เจอรากของมันแล้ว แล้วนี่คือ Devil Breaker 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 อะไรก็ได้ <laughs> เฮ้ย อะไรเอ่ย มีพวกนี้อีกแล้ว โอ้ เฮ้ย หลบ เดินนี่ นี่ นี่ เรียบร้อย ยัง โอเค หมด โอเค ตรงนี้ไปไม่ได้ ต้อง ต้องทำลาย รากตรงนี้สินะ
Roots have to be coming from somewhere.
รากตรงนี้ต้องงอกมาจากที่ไหนสักแห่งหนึ่ง นี่ไง เรียบร้อย แต่มันได้แค่ส่วนเดียว ต้องไปหาอีกส่วนหนึ่ง อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า นั้น red orb green orb มี ตรงนี้ไปได้ไหม ได้ มีอะไร มีแค่ red orb มีปีศาจมาเปล่า มีนะ เราก็ไปบวก ดึงขึ้นมา ฟันกลางอากาศนี่แหละ ฟันเป็นชุดฮะ เฮ้ย ลบลบลบ โอ้ย โดนจนได้ เรียบร้อยไหม ยังไม่ตาย ฟันเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย ผิดปะโถย นี่ ยิงรัวไปเลย อ้าว กั้นอีกทำไมอะ มีอยู่อีกเหรอ อ๋อ อยู่นี่ โอ้ย ไอ้พวกตัวบิน นี่ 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 ดึงมาแล้วฟัน ให้หลบก่อน ดึงขึ้นมา ฟัน ฟัน ฟันเป็นชุด โอ้ย โดนจนได้ ขึ้นมานี่ ฟันบนอากาศ เรียบร้อย ดึงมานี่ ดึงขึ้นมา ดึงมานี่อีก เล่นต่อเนื่องฮะ เรียบร้อย โอเค เก็บกรีนออฟ อ่านี่ไงลาก เอาไปฟันซะ เรียบร้อย ตอนนี้เราก็น่าจะไปได้แล้ว มีปีศาจมาอีก ได้เลย เฮ้ยเฮ้ย ทำไม เรียบร้อยยิงถังแก๊สแทนเลย โอ้ยโดนอีกครับ ดึงมานี่ตายซะ ฟันเป็นชุดเลย จะได้ทั้งหมด โอ้ยไม่ได้เว้ย เฮ้ยมีตัวเพิ่มเลือดด้วย เพิ่มกันให้กันเพิ่มให้กันเอง เฮ้ยหลบ ดึงมานี่เล่นก่อนเลยเรียบร้อย เฮ้ยลบลบเกือบโดนแล้ว ดึงมานี่ เฮ้ยหลบ โอ้ย โอ้โหย มานี่ หลบหลบ นี่นี่นี่ เรียบร้อยไหมยังโอ้ โอ้ย ค่อนข้างเปลืองไอ้ Devil Breaker เนี่ย เรียบร้อยไหมยังยังยังเฮ้ยหลบ เรียบร้อย โอเคเท่านี้เราก็ไปได้แล้ว
Bingo.
โป๊ะเชะเลย โอเค ต้องใช้สลิงขึ้นไปสินะ โอเค เอ้าปะโถ ต้องกระโดดด้วย โอเคกลับมาที่เดิม ข้างล่างนี่มีอะไรไหมมี โอเคเอามาเพิ่มหน่อย เฮ้ยแหม โอเคขึ้นไป โอเคเฮ้ย ทำไมไม่ได้ อ๋อ เดินขึ้นไปดีกว่า ถ้างั้นอ่ะ เออ อย่างนี้ก็น่าจะได้ ทำไมโง่ตั้งนานวะเนี่ย อ๋อ โอเค ยิงมันแล้วตามขึ้นมา โอเค อยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้เลย ไม่ได้ โอเค แล้วรีบขึ้นไป ไม่ไม่ได้ มันเร็วเกินไปอ่ะ เออ ได้แล้ว โอ้ อะไรเนี่ย ภาพปีศาจ โอ้ย ผีกรรไกร <laughs> เดดสคิสซิเซอร์ นี่มันทะลุได้ฮะ ต้องระวังดีๆ อ่า เก็บมา
You want me to follow you?
แกอยากให้ ฉันตามแกไปงั้นเหรอ
No way, asshole. You bring that shit to me.
ไม่เอาหรอกไอเวน ว่ามันโสโครกด้วยฮะ <laughs> โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ดึง ดึงไม่ได้ เฮ้ยอะไร มันเอากรรไกรบล็อกเราฮะ โดนยัง ลบลบ หลบให้ดี ฟันไปเรื่อยฮะ กรรไกรมันแตก นี่ อะไรอ่ะ ไม่มีใครสอนว่าอย่าวิ่ง <laughs> อ่านไม่ทัน <laughs> โอเค โอเค เอามาอีก เฮ้ย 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 หลบ เออ แตกไหม เรียบร้อย โอเคตรงนี้ มันมี Red Orb เก็บก่อน จะได้รวย <laughs> ไม่ได้รวยเงินนะ รวย Red Orb <laughs> มีอะไรมีไหมมี เก็บไว้หมด อะไรเอ่ย โอเค ไม่มีอะไรก็ไปต่อ
Without strength, you can't protect anything.
เมื่อ เมื่อปราศจากความแข็งแกร่ง
I know that.
เราจะปกป้องอะไรไม่ได้ โทรศัพท์ โอเค โทร
You're up, Nico.
คิวเธอแล้วนิโค
You know I got you covered, asshole.
รู้นะว่าฉันคุ้มกันนายอยู่ ใช่ <laughs> ปรับแต่งเลยไหม เอาเพิ่มหน่อยแล้วกัน
Hey.
เราซื้อช่องเพิ่มได้ไหม จะได้พกไว้เยอะๆหน่อย อ่า นี่ไง หมื่นหนึ่งอ่ะ ซื้ออะไรวะ โอเค ผิดแล้ว ไม่ใช่ช่อง สกิลเหรอ อ่า นี่ไง สามหมื่นเลย โอเค ซื้อก็ซื้อ โอเค อันนี้ห้าหมื่นโอ้โห เฮ้ย ยัง เรามี เอ่อ เรามีเยอะเลย เอาหน่วงเวลามา ก็ เอา เอาอันเดิมนี่แหละ โอเค ไป ต้องมีให้เต็มเข้าไว้ โอเค ไปต่อ โอ้โห อาร์เทมิส
What? No chit-chat and monologue?
อะไร
Just getting right to the point, huh?
ไม่โม้เปิดตัวไปหน่อยเหรอเน้นแต่เนื้อเนื้อสินะ โอเคบอสฮะ
Deep.
ปีศาจตัวนี้
Something different about it.
บางอย่างแตกต่างออกไป โอ้ยยิงไม่เข้าเลยเนี่ย ทำไงอ่ะดึงขึ้นไปฟัน ดึงแล้วขึ้นไปฟัน ลบลบเกือบโดน เฮ้ยไกลไป ฟันฟันฟันเข้าไป เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยอะไรอ่ะ
Don't you, uh, need those?
เฮ้ยแกไม่ต้องใช้อย่างนั้นก็ได้ เฮ้ยหลบหลบหลบไว้ โอ้ ฟันเข้าไป อ๋อฟันไอ้นี่ได้ เฮ้ยโอ้โห เอาไปฟันฟัน เฮ้ยลบลบลบโอ้ยเกือบโดน ดึงเข้าไปฟัน ปล่อยอีกแล้วปล่อยอีกแล้วโอ้ย อะไรอะ ที่ทำอะไร อ๋อแค่อย่างนี้เอง ฟันให้มันตกลงมา แล้วก็ใส่เลยใส่ไม่ยั้ง โอ้ย โอเคไม่โดนไม่โดน ดึงเข้าไปฟันฟัน ปล่อยอะไรมาอีกมา นี่ใช้ไอ้นั่นได้ใช้เป็นตัวตัวดึงสลิงได้ โอ้ยเล่นพุ่งชนแล้วมันเอ้ย ฟันฟัน เฮ้ย เดี๋ยววิเบเกอร์พัง <laughs> มาอีกแล้ว เฮ้ยไม่โดนโอ้ โอ้ย เฮ้ยอือหือ เฮ้ยเฮ้ย หลบ หลบ ดึงมาฟัน เฮ้ยโดนเยอะโดนเยอะ โอ้ ฟันฟันเข้าไป มาอีกแล้ว เฮ้ยยิงต้องยิงให้หมด โอเค ไกลตายแล้วไกลตายแล้ว เข้าไปฟันฟัน นี่ ฟันเข้าไปเรียบร้อย มีใครอยู่ในร่างปีศาจ เลดี้
Dante's friend.
เพื่อนดันเต้นี่
It's Lady.
นั่นเลดี้
You know her?
เธอรู้จักเหรอ
From the gunsmith days.
สมัยเป็นช่างทำปืนอะ
Uh,
อะอะ อะไร
can't believe you do this to Kyrie.
ทำอย่างนี้กับคิริ เอะไม่ได้นะ
I'm gonna have to tell her, man.
ฉันฟ้องเธอแน่
I'm joking.
ล้อเล่นนะ
Hey, loosen up your jockstrap.
เฮ้ น่าเสียเลยนะ
Don't do anything I wouldn't do.
อย่าหือกับพี่ละกันน้อง
Bow wow, chicka bow wow.
Yeah. Kyrie would kill me right now.
นี่เอะเอาฉันตายแน่ โอเค mission clear ได้ rank A นะ ไม่ใช่ที่สำหรับสาวๆ โอเค โอเคฮะ ก็ขอจบ part นี้ไว้เท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ part หน้า สำหรับวันนี้ขอไปก่อน สวัสดีครับ